บ่มาหรอก
ว่ายังไง
ไม่จะพูดเรื่องเก่าแล้วไม่พูดแล้ว
พี่เล็กเข้าไปเน่
มาพี่ถ่ายให้มาเล็กอุ้ยเสียงเต็มเลย
จริงๆแล้วหมาม่าอาจจะไม่ได้เป็นแม่ของผมก็ได้แต่ว่า โฟกรักหมาม่ามาเชอรี่มากกว่ามาปูเยอะเลย
ใช่
แล้วแต่ว่าก็สมควรแล้วที่โฟกจะรักม้ามากกว่ารักมาเชอรี่มากกว่ามาปูเพราะว่า ม้าเลี้ยงโฟกมา แต่ว่ามาปูเขาก็เป็นแม่โฟกจริงๆแต่ว่าเขายังไม่เคยที่จะเลี้ยงโฟกจริงๆแล้วก็ความรักที่เขาให้โฟกก็ยังไม่ ถึงครึ่งของมาเชอรี่ด้วยซ้ำโฟก ขอสัญญาว่าโฟกจะ เป็นเด็กดีแล้วก็ไม่ทำให้มาเสียใจอีก
เยี่ยม
โฟกรักมานะครับ
เยี่ยม เยี่ยม
ทีนี้นะ
เราพูดได้เราต้องทำได้นะ
รักโฟกนะ ถึงโฟกจะไม่ใช่ลูกม้าก็จริง
พี่เล็กถอยสิ
ให้อภัย
เชื่อ
ทุกอย่าง
ว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นม้าหรืออาเจี๊ยบหรือป้าน้อยทุกคนรักโฟกเหมือนเดิมแต่โฟกอย่าทำให้แต่ส่วนเรื่องของม้าปู ไม่ใช่ว่าโฟกจะไม่รักแต่อยากให้โฟกรัก ทุกคนเท่ากัน ถึงเขาจะไม่ได้เลี้ยงโฟกแต่เขาก็เป็นแม่โฟกแต่ไม่ให้โฟก
ให้กำเนิดมา
เขาเป็นแม่ที่ให้กำเนิดโฟกเข้าใจไหมถึงเขาจะไม่เลี้ยงดูเขาเขาอาจจะมีเหตุจำเป็น ที่ต้องไม่ได้อยู่ด้วยกันเข้าใจไหมแต่ยังไงเขาก็คือแม่ เวลาจะผ่านไปแค่ไหนยังไง เขาก็คือแม่นะเข้าใจไหม
ที่สำคัญ
ยังไงอ่ะถ้าโฟกทำตัวขออยากให้โฟกทำตัวดีๆเข้าใจไหมโฟกเพื่อนอยากให้คิดก่อนแล้วก็ให้ดูก่อนให้ตรวจสแกนดูก่อนเข้าใจไหมว่าเพื่อนคนนี้คบได้ไหมเขาจะไม่พาเราไป ที่ไม่ดีไหม เพราะว่าทุกคนที่นี่ไม่อยากให้ใครไม่อยากให้โฟก มีเรื่องมีราวอะไรแล้วอยากให้โฟกกลับตัวได้แล้วนะเพราะทุกคนรักโฟกและโฟกอย่าลืมว่าโฟกอย่าคิดว่าโฟกไม่มีโฟกมีเยอะมาก
เยอะกว่าคนเลยเราไม่แม่กี่คน
คนรักโฟกหมดเลยโฟกมีปัญหาอะไรโฟก ปรึกษาได้ทุกเรื่องเข้าใจไหม
อย่างที่ป้าบอกพวกว่ามีแต่คนรักพวก ดี
นะทำตัวดีๆใหม่นะเข้าใจไหม แล้วรักย่าให้มากๆเข้าใจไหมพูดดี
เป็นย่าแก่
คนที่เหนื่อยที่สุดก็คือย่า
ย่าแก่ อันนี้จะพูดอะไรบอกมาลูก
อันนี้พูดเลย
จะพูดอะไรคะ
อันนี้พูดมานี่
เก่า วางไม่ดี
มาจะ นี่ไม่ดีนี่ นี่ จะรัก
อะไร
อันนี้นะมา
พอดีแต่ลูกอวยพรเสร็จพวงมาลัยไม่เหลือแล้ว
ใครเป็นหลานย่าไปหาย่าเลย
พอดีแต่ลูกพวงมาลัยเหลือแต่เส้นได้
ขนาดไหน
โอเคมามาก็รักหนูนะ พูดเองเลยนะนี่
เก่งจังเลย เอาก่อนมาเลยแก้มามา
จุ๊บนึง โอ้ยที่สุดเลย
ถ้าคุยให้จบ
พวงมาลัยจะไปหมดแล้ว
เก็บไว้
เก่งมากเลยลูก
ให้เก็บสามพวงเลย คุ้มคุ้ม
พวงมาลัยคุ้มเลยพวงมาลัยคุ้มเลย
อ้าว
ทีเดียวสามพวงเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงโทษนะคะพี่
มันคิดไม่ออกอ่ะมันหลายคำอ่ะ
เอาจากใจโฟก
จากใจ
ใจสั่งมายังไงพูดอย่างนั้นเลย
ใจสั่งมา
อาเจ๊อย่าร้องเพลง
คิดไม่ออก
อ่ะ
จริงๆไอ้โป๊กมันเป็นคนสอนง่ายนะแต่ว่า
โอ้ พูดคำซึ้งๆไม่ได้ แต่ว่า ที่ผ่านมาอาเจี๊ยบบอกให้เขาทำการบ้าน แล้วฟกไม่ยอมทำฟก อึดอัดยืดยาด
หนีบมือนะลูกหนีบมือนะ
ถึงฟกจะไม่มีเหตุผลเรื่องอะไรก็คือฟกขี้เกียจนั่นแหละแล้วก็
สั้นๆแต่มีความหมาย
ฟก ต่อจากนี้ไม่เกินวันที่21ฟกจะส่งการบ้านทุกอย่างเลยครับ
โอ้
เยี่ยม
ว่าจะสอบแล้ว
ฟกสัญญาเลยอาเจี๊ยบครับ
ทำให้มันได้นะ
ไม่ต้องสัญญา
เป็นกำลังใจให้ลูกครับเป็นกำลังใจให้
เพราะว่าคำ
ฟกจะตั้งใจเรียนครับ
ออกจากปากเราแล้วเราทำไม่ได้มันน่าอาย
เดี๋ยวนะ
โฟกอย่าพูดว่าสัญญาโฟกแค่พูดว่า
ก็สัญญาว่าจะส่งงาน
จะพยายามใช้คำนี้รู้ไหมกับทุกคน ถ้าโฟกพูดว่าคำว่าสัญญาแล้วมันคือ
เอ้า
คำที่ออกจาก
นี่ไงลูกกูบอกทำได้ก็ทำได้นะมึงหาเรื่องมึงบอก ลูกกูทำได้ทำได้แล้วนะ
โอ้ทำได้
เออ
ได้ค่ะ
เออกูให้กำลังใจอยู่
ก็จะพยายามก็ได้
มีอะไรก็บอกใจช่วยแล้วก็บอก
รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าฟกจะทำได้หรือฟกจะทำไม่ได้
เราทำได้ลูกต้องทำได้ดิ
สุดครับ
ที่ผ่านมามันเยอะแล้ว ต้องทำให้ได้ดิ
ถือว่าดีแล้วใช่ไหม
ไม่มันต้องทำให้ได้ เพราะมันที่ผ่านมาเขาให้อภัยเยอะแล้ว